สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะ พา FC ทุกๆท่านไปฟัง การสัมภาษณ์ระหว่าง นนทิยาพารวยกับอาจารย์คนล่าฝันนะครับ ท่านผู้นี้ก็ฝัน4คืนซ้อนนะครับได้เลขตัวเดียวนะครับ ที่เป็นตัวใดนั่นก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยา ได้แบ่งปันมาให้กับผมเองจัดทำเป็นคลิป เพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ตามไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ยากมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ ความฝันของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ วันที่ผ่านมานี่อาจารย์คนล่าฝันเพิ่นคลิปแรกเป็นเลขสูตรคำนวณคลิปโค้งสุดคลิปที่สองเป็นเลขความฝันนะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนมาตะโกนบอกว่าอยากถือไข่ซื้อเอาเลข953หางเดียวนะคะ ผลปรากฏว่าเลขออก903นะคะแต่ว่าเลขสูตรคำนวณเพิ่นมี53 59 93นะคะ งวดนี้สูตรคำนวณของอาจารย์คนล่าฝันนนทิยาปล่อยลงไปแล้วลงช่องนนทิยา59นะคะ แต่ว่ามือนี้เป็น คลิปนี้เป็นเลขความฝันของเพิ่นนะคะ เพิ่นฝันว่าบ้านเพิ่นเป็นงานคนเต็มบ้านนะคะ บ้านเลขที่เพิ่นก็เป็นเลข2ตัวแล้วก็ฝันว่าเพื่อนเพิ่นตายแล้วมาหา อายุก็ตรงกันกับเลขบ้าน3คืน4คืนซ้อนนะคะแล้วเพิ่นก็ฝันว่า เพิ่นกับนนทิยาถือเลขออก2ตัวล่าง ถือคือกันนนทิยาก็ถือเป็นแสนเพิ่นก็ถือนะคะ ดีใจมากๆ เลขก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ2 3คืนซ้อนเป็นเลขหางเดียวเลขตัวเดียวกันทั้งหมดนะคะ เพิ่นก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเพิ่นว่าเพิ่นเคยฝันแบบนี้งวดนั้นฝันว่าเลขออกข้างล่าง70มันก็ออก70นะคะงวดนี้อาจารย์คนล่าฝันอดที่จะบ่แบ่งปัน FC บ่ได้นะคะฝากโทรมาหานนทิยาสายด่วนๆนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่1 มิถุนายน 2566 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ อาจารย์ส่งไลน์มานนทิยาบอกก็เปิด
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นฝนตก ฝนเพิ่งหยุดไปตะกี้เนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่บนฝนตกบ่ครับ
แม่นค่ะฝนตกเพิ่งหยุดตอนอาจารย์ส่งไลน์มาโทรมานนทิยา
อ๋ออยู่ทางนี้บ่ตกครับ
บ่กล้ารับสายแบบ ก็เลยยืนเบิ่งเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดค่ะ
ครับ
คือได้ยินมาฝันดีป่ะค่ะอาจารย์
ครับฝันดีครับ
ค่ะว่า
ฝันมาหลายคืนแล้วครับ แต่แรกๆนู่นเนาะ
ค่ะค่ะ
แต่แรกๆนี่ฝันว่าไป อยู่บ้านครับไป มีงานเลี้ยงแหละครับในบ้าน คนเต็มบ้านเลยครับ
อยู่บ้านอาจารย์น่ะบ่ค่ะ
วันนี้ ครับแม่นครับ คนเต็มบ้านเลย
ค่ะ
แต่วันนี้ก็มามื้อที่สองมากะ มื้อที่สองมากะ มาฝันเห็นอันนี้แหละครับมาฝันเห็น หมู่ที่เสียไปแล้ว เสียไปมงต้นปีมาแล้วครับ
ค่ะ เพิ่นมาหยังค่ะ
สองคืนติดเลยครับมาหาสองคืนติดเลย
บ่ค่ะ
ครับ
เพิ่น
วันนี้มาเที่ยวมาเมื่อคืนเนี่ยครับมาฝันเห็นนนทยานี่แหละครับ
ฝันเห็นนนทิยา
ครับนนทยานี่ดีใจหลาย
ค่ะ
ถือเลขกันโทรมาหาผมเลยนะโทรมาหาผมว่านนทยาถือเลข
ค่ะ
ถือเป็นแสนเลย
ค่ะ
ว่าถือเลขไอ้ เลขท้ายสองตัว56ครับ
อ๋อฝันว่าเลขออก56แล้วนนทิยาถือเป็นแสน
ครับผมก็ถือน้ำมือกันครับ
บ่ค่ะ
ครับไอ้บัดนี้ไอ้ตัวที่บ้านเลขที่ผมนี่ก็65ครับ
เอ้าคือตรงกัน
ครับมันตรงกันแล้วก็ คนที่เสียไปนี่ก็ เขาก็เสียหาเขาก็ที่ว่าเขียนให้นี่เป็น56ครับ
อ๋ออยู่ข้างโรงอายุ56บ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขบ้านอาจารย์ที่ว่าจัดงานนี่กับบ้านเลขที่65บ่ค่ะ
ครับบ้านผมบ้านเลขที่65ครับ
อืม
มันแปลกนะแปลกที่ว่ามันตรงกันหมดเลย6556นี่แหละครับ
เลขบ้าน65หมู่หยังค่ะอาจารย์
ครับ บ้านเลขไอ้ที่65ครับ
65หมู่หยังค่ะ
65หมู่6ครับ
อ๋อ65หมู่6
ครับ
65หมู่6
ครับวันนี้ครับ คนที่เสียไปนั่นเนี่ยเพิ่นก็อายุ56ปีเลื่อนครับ
อืมอายุเพิ่น56ปี ฝันว่าเพิ่นมา
ครับเกิดพ.ศ. 11เหรอครับ
เกิดพ.ศ. 11เพิ่นมาหานี่ เพิ่นบ่ได้เว้าอิหยังบ่ค่ะ
เพิ่นมิจะยิ้มครับ
อืม
เที่ยวแรกมาหาก็มิจะยิ้มเที่ยวที่สองมานี่ เพิ่นเอาอัน รถจิบล้อรถพ่วงนะมาหา
ค่ะ
เพิ่นก็มิจะยิ้มครับ แต่ว่าทั้งรถพ่วงเพิ่นพิชิตเป็นตัวลูกอะ
อืม
เพิ่นปลูกฝักไว้ทั้งหันเต็มหมดเลยไหม
ค่ะ
บัดนี้ทางแฟนผมก็ฝันเห็นแล้วคนนี้ประจำเพื่อนครับฝันพร้อมกันเลย
ค่ะ
ดูว่ามันจะเป็น คือนี้ผมฝันเนาะ
ค่ะฝันว่าเลขออก56แล้วนนทิยาถือเป็นแสนมันปะค่ะอาจารย์
ครับแม่ครับ มันเป็นข้างล่างครับ
อ๋อเลขออกข้างล่าง
ครับ
เลขออกสองตัวล่าง
มีแต่คนดีใจอย่างนั้นเลยไหมครับคนถือหลายสำหรับตัวนี้ไหม
อาจารย์เคยฝันแบบนี้อยู่บ่ค่ะฝันว่าเลขออกแล้วมันออกบ่
ออกครับเคยอยู่ครับ
มันออกตัวตรงหรือออกตัวกลับค่ะอาจารย์
งวดที่เป็น70นั่นนะออกตัวตรงเลยครับ
งวดที่ออก70ล่างนะบ่ค่ะ
ครับแม่นครับ
ที่ฝันตื่นเต้นโทรทางโทรไลน์ทางส่งไลน์มากอะ เป็นเลขตัวเดียวนี่มันบ่ค่ะ
ครับตัวเดียวนี่แหละครับ
สรุปว่า
อยู่บ้านก็56เนาะครับ
คลิปนี้อาจารย์เป็นเลขความฝันแต่ว่าเลขสูตรคำนวณนั้นปล่อยไปแล้วนนทิยาลงช่องนนทิยา59อาจารย์ฝันว่าบ้านอาจารย์เป็นงานไม่รู้ว่าเป็นงานหยังมันบ่ค่ะ
ครับมีคนเต็มคนนั่งกินเต็มอยู่นะครับ
คนนั่งกินข้าวบ่ค่ะ
ครับนั่งกินแบบโต๊ะกินนี้นะครับ
บ้านเลขบ้านคือ65หมู่6แล้วก็ฝันว่าเพื่อนที่ตายไปแล้วมาหาสองคืนซ้อนบ่เว้าอีหยังมีแต่ยิ้มเพิ่นเกิดพ.ศ. 2511อายุเพิ่น56แม่นนนทิยาลงถือว่าค่ะ
ครับแม่นครับ
แล้วต่อมากับฝันว่านนทิยาถือเลขเป็นแสนเลขออกข้างล่าง สองโตล่างคือ56แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นครับ
สรุปแล้วในคลิปนี้เป็นเลขหางเดียวคือ5665กลับให้เลย ถ้าอาจารย์ว่า
เป็นเลขชุดเดียวนะครับ
ค่ะชุดเดียวหางเดียววันที่ผ่านมานี่ฝันว่าคนมาตะโกนบอกว่าอยาก
เนี่ยก็ครับ
ถือให้ซื้อเอาก็เป็นเลข953เนาะเลขพิษโตกลางตัวเดียว เลขออก903เนาะเสียดายอยู่ค่ะอาจารย์
ครับ
ผิดแค่ตัวกลาง
ตัวนี้ก็มักอยู่นี่ครับไอ้ตัว56เนี่ยครับ
แม่นค่ะมันเป็นเลขหางเดียว เคยอาจารย์เคยฝันแบบนี้มันเคยเป็นหากลายเป็น59บ่ค่ะ
ตรงนี้ก็ บ่เคยหรอกครับแต่ก็บ่แน่เนาะมาอาจจะกลับหัวก็ได้เนาะครับ
ค่ะเพราะว่าบางครั้งเลข9กับเลข6มันเป็นเลขคล้ายๆกันเพื่อ
ครับ
ก็บ่แน่แต่ว่าก็ยังยืนยันว่ามักหา665นี่แม่นบ่ค่ะ
ครับตัวนี้แหละครับ65ไอ้56นี่แหละครับ
ถ้าเน้นนี่เน้น56เลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับเน้น56ครับ
เพราะว่าอาจารย์เคยฝันเลขออก70มันก็ออก70ล่างแม่นบ่ค่ะ
ครับก็หลายงวดอยู่ครับที่ฝันแบบนี้มันถูกมาตรงหลายงวดอยู่ครับ
แปลกเด้อฝัน2คืน3คืนเป็นเลขตัวเดียวกันทั้งหมด
นี่แหละครับมันก็แปลกตรงนี้แหละ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีครับแนวทางของอาจารย์ขอให้ความฝันของอาจารย์เป็นจริงนะคะขอให้โชคโชคมันๆได้เป็นแสนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะ เพิ่นฝันแปลกๆฝัน2คืน3คืนซ้อนเป็นเลขตัวเดียวกันทั้งหมดนะคะ สรุปว่าเพิ่นฝันว่าบ้านเพิ่นเป็นงานนะคะบ้านเลขที่65หมู่6นะคะต่อมากับฝันว่าเพื่อนเพิ่นคนบ้านเพิ่นมาหานะคะตายไปแล้ว อายุ56ปีมา2คืนซ้อนนะคะ บ่เว้ายังยิ้มอย่างเดียวเกิดพ.ศ. 2511นะคะ แล้วก็ต่อมากับฝันว่าเลขออกข้างล่าง56นนทิยาถือเป็นแสนแล้วก็โทรไปหาอาจารย์นะคะอาจารย์เพิ่นก็ถือนนทิยาก็ถือเป็นเลขตัวเดียวกันคือ56ล่างนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นความฝันของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ฝันว่าเลขออก มีคนมาตะโกนบอกว่าอยากถูกให้ซื้อเอาเลข953เลขก็ออก903นะคะเป็นนาที่เสียดายเลขหางเดียวพิษแค่ตัวกลางนะคะงวดนี้เฮากับมาลุ้นน้ำกันนะคะว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาขอจบ คลิปเลขความฝันของอาจารย์คนล่าฝันเลข2ตัวหางเดียวไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านก็จะ คงจะได้ยินนะครับที่นนทิยา สรุปแล้วนะครับของเลข อาจารย์คนล่าฝันนะครับ ก็ คือยังได้ฟังนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมเองก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบดีในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับ